โอ้โห แปลกๆนะ อย่างนี้เรียกหล่อเลยเนี่ยไม่คิดมาก่อนเลยว่าคันปูเนี่ย จะมีแฟชั่นอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าคุณเพื่อนบ้านนี่เก่งด้านนี้นะ ฉันว่าเธอคงจะคิดถูกแล้ว ใส่แล้วมันต้องหล่อแน่
โอ้ยโอ้ สะใจ
อันกุรี โอ้ ไม่นะอันกุรีไปตลาดเหรอ ถ้าไม่ใช่คุณเพื่อนบ้านแล้วจะเป็นใคร งั้นเราต้องไปเปิดประตูให้แล้ว มาแล้วครับคุณเพื่อนบ้านเธอเห็นฉันใส่ชุดนี้จะต้องดีใจแน่เพราะว่าเราทำตามเธอต้องการ มาแล้วครับคุณเพื่อนบ้าน <laughs> จ้าเอ๋เจ้าเอ๋เฮ้ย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 
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบ
นี่คุณซาเซน่า มาทำไมอ่ะต้องการอะไร
คุณอันกุลีมีอะไรให้รับใช้ไหม
จะบ้าไปแล้วเหรอ ผมไม่ใช่อันกุรีผมชื่อวรีที่วรีนะ ที่วรีไม่ใช่อันกุรี
ใครก็เถอะผมชอบ
เฮ้ยไอ้บ้า นี่ ต้องการอะไรอ่ะ
คือว่าขอยืมพริกหน่อย
ฮะ พริกเหรอ
ใช่
มีแต่คนมายืมน้ำตาลยืมผงชาแล้วนี่นายมายืมพริก ประหลาดจริงๆเลย
ก็เพราะว่าฉันชอบมาก
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวไปเอามาให้นะ รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย บ้าเอ้ย
เฮ้ยอ้าวไม่ได้หรอกอย่างนี้ก็เสร็จสิ จะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเราในชุดนอนหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันบอกคนอื่นแล้วก็สวยแน่เลยแล้วอันกุรีเก็บพริกไว้ตรงไหนเนี่ย เอาไหน
เจอแล้ว
โอ้โหเจอแล้ว
เอ
นี่
จ๊ะว่าไงจ๊ะ พริก อยากได้พริก
อยากได้พริกใช่ไหมเด้ย
โอ้ยแสบ ถือว่าหลี
เฮ้ย เฮ้ย
นี่คุณทำอะไร
โอ้ เฮ้ย
ผมมองไม่เห็นนะคุณถือว่าหลี
อะไรของมันเนี่ย เฮ้ย
คุณถือว่าหลีเฮ้ยอยู่ไหนโอ้ย
อ้าวเฮ้ยนี่นะมองไม่เห็นใช่ไหม
อะไรดันก้นอ่ะ
นี่
เฮ้ย
ดีแล้ว
โอ
นี่ตบ้เบิร์ดกระโหลกอีกทีนี่แน่
ย อะไรเข้าหัวโอ้เอาเฮ้ย
ดีแล้วมองไม่เห็นนะไป
โอ้ยผมมองไม่เห็นอะไรกันเนี่ย
โอ้ยก็จะไป ไอ้นี่มันแปลกจริงๆสงสัยจะเป็นคนบ้าแน่เลยเฮ้ยโอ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 ้ยเหนื่อย เอ้ย จะเอ๋ย <laughs> คุณเพื่อนบ้านมาแล้ว อ่ะคุณ โอ้ไม่ อย่าเพิ่งรีบร้อน คุณเพื่อนบ้านซื้อชุดนี้ให้เราอย่างใส่ใจ เราจะต้องสร้างความ romantic ให้ประทับใจ แวบ แวบ <laughs> หล่อเต็มยศเลย เอาละ
คุณเพื่อนบ้าน
นี่เห็นแต่เท้า
นี่คุณเพื่อนบ้านเนี่ยใส่ชุดนอนที่ฉันซื้อสลับมาแล้วหรือเนี่ย แล้วเธอจะยืนหลบหลังสารีทำไม ทำไมไม่ออกมาเล่า
คุณเพื่อนบ้านจะต้องคิดว่าฉันเป็นอันกุรีแน่ ต้องสร้างความตื่นเต้นให้สักหน่อยแล้วล่ะ
เธอคงอายมากเพราะว่าครั้งนี้ มันเป็นครั้งแรกที่จะใส่ชุดนอนแน่เลย ทำไมถึงอายนักเล่าคุณใส่แล้วก็ออกมาเลยเพราะผมอยากเห็นมาก
คุณเพื่อนบ้านผมรู้คุณอยากจะดูผมใส่มัน เพราะฉะนั้นผมจะไม่รีบออกไปหรอกต้องยั่วยวนให้อยากเห็นมากขึ้น <laughs> นี่เอามือก่อน
มาแล้วมาแล้ว คุณเพื่อนบ้านสุดสวยกำลังจะออกมาแล้ว
เซ็กซี่ไหมล่ะนี่นะจุ๊บมุบ
โอ้พระเจ้า พระเจ้า โอ้โห
นี่ขา
โอ้โหทาเล็บดำปีเลย เฮ้ย
ขยับขึ้นแบบเซ็กซี่
นั่นอะไรอะ ขนหน้าแข้งเต็มเลย ความงามแบบด่างพร้อยเป็นไปได้ยังไง ไม่มีทางนะ คุณเพื่อนบ้านจะต้อง ไม่มีขนหน้าแข้งสิต้องไม่เป็นแบบนั้นเนอะฉันไม่เชื่อหรอกเนอะยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
ปลุกอารมณ์
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอ้าวหลุดเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย ค้าง
เฮ้ย
โถ่มาอีกพอดีเลยโถ่เฮ้ย หลบตรงไหนดีล่ะเนี่ย เอ้ย
โอ้พระเจ้า เอาหมอนออกสิ
เฮ้ย
เอาหมอนออกพระเจ้า
จะดีเหรอ ออกแล้ว
ดูคุณทำอะไรลงไปนะ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
อันกุรีจะตกใจทำไมล่ะจ๊ะ นี่มันเป็นงานของผมไงล่ะจ๊ะ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
โอเคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือตอนนี้น่ะผมหันมาทำธุรกิจเสื้อผ้าชุดนอนไงล่ะ เข้าใจไหมล่ะเราจะได้ขยายสินค้าแล้วก็ลูกค้าได้มีลูกค้าเยอะๆไง
คือมันก็ดีนะแต่ว่าทำไมถึงต้องเอามาใส่ด้วยล่ะ
คุณนี่ไร้เดียงสานะ ไหนลองบอกมาสิคุณจะทำอาหารอร่อยได้หรือถ้าไม่ชิมน่ะมันต้องอินไงล่ะจ๊ะ
ใช่มันก็ต้องชิมอ่ะนะ
ใช่แล้วคุณชิมทำไมล่ะ
ก็ชิมไงจะได้ปรุงรสได้ถูก
ก็ใช่ผมก็ทำแบบนั้นน่ะ จะขายของให้ลูกค้าก็ต้องลองใส่เองสิว่าใส่แล้วสวยสบายไหมจริงหรือเปล่าเข้าใจใช่ไหม ว่ายังไงจ๊ะ
จ้าเข้าใจแล้วมั้ง ผมไม่เข้าใจพี่อยู่อย่างนึงอ่ะ
ไม่เข้าใจอะไรอีกเล่า
ก็ถ้าอยากจะลองชุดนอนใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่ให้พี่อันกูรีเขาใส่เล่าจะไปใส่เองทำไมอ่ะใช่และดูพูดถูกนะ
นี่พูดจาไร้สาระจริง อันกูรีนะเป็นคนทำธุรกิจแล้วก็พบลูกค้าแบบฉันไหมอ่ะเธอจะรู้เรื่องการขายของได้ไง
จริงก็ใช่อ่ะนะ แล้วถ้าจะทำธุรกิจขายสร้อยแต่งงานก็จะเอาสร้อยแต่งงานมาใส่เองใช่ไหมฮะใช่แล้วและดูก็พูดถูกอีกนะ
นี่เจ้าลัดดูทำเป็นเก่ง ต้องหาทางให้มันเงียบแล้วไม่งั้นที่ความแตก
ที่รักเป็นอะไรไปอ่ะฮะ
อันกุรีลัดดูเป็นเด็กนะเขาก็คิดมั่วไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเขาฟังเองมานี่มานี่
เฮ้อ
เดี๋ยวฉันจะซื้อเสื้อฟุตบอลโลกให้แกเลยนะเพราะฉะนั้นหุบปากได้แล้วโอเคไหมว่ายังไงฮะ
โอเคเลย
ดีมาก
เขาว่ายังไงเหรอพี่ผมพูดถูกนะผมว่าโอเค
เฮ้ยเกือบไป พระเจ้าเฮ้ย โอ้ยโอ้ยแสบ นี่
คุณทิวารี เอาพริกมาใส่ตาเราแบบนี้บอกเลยว่าคิดผิดมากๆคอยดูนะ ว่าซาเซนาคนนี้จะแก้แค้นยังไง รับรองสะใจแน่ นี่ โอ้ย บ้านนี้ไม่มีออดฉันชอบ <laughs> ไม่มีออด สั่นกระดิ่งแทน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมซาเซนาจากบ้านหมายเลข3
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อครับ
คุณเป็นอะไรเหรอคะ
เปล่าไม่เป็นไรคือผมโดนไฟช็อตมานะ ผมมาแทนคุณทิวารีเพราะว่าที่บ้านเขาจัดการบูชาเทพก็เลยอยากมาชวน
อ๋อโอเคค่ะบูชาพระเจ้ากันเหรอคะ
ใช่แล้ว
ฉันไปแน่ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
โอเคค่ะ แปลกๆนะเนี่ย
สวัสดีหลวงพ่อ
สวัสดีคุณศาสนาเป็นไงบ้าง
ผมก็สบายดี
สบายดีนะ
ที่บ้านคุณทิวารีจัดงานบูชาเทพอยู่ไปรับพรหน่อย
อ๋อได้ไปสิไปเลย ฉันจะเอาขนมไปบูชาด้วยจะกินขนมนั้นให้หมดเลย
ขอบคุณนะครับ
ได้บายบาย
คราวนี้แหละสะใจมาก
ไม่ต้องห่วงนะแน่นอน ผมจะทำเป้าได้แล้ว เหลืออีกแค่ 3-4 ยอดประกันแค่นั้นผมขายได้แน่นอน นี่ท่านอย่าว่าผมแบบนั้นสิผมบอกแล้วว่าผมไม่ชอบ ได้ครับได้ดีมากเลยครับท่านครับ ได้ครับโอเคครับ โอเคครับ ได้ครับ เฮ้ยไอ้เวรเอ้ย ทำเป็นข่มกัน
ที่รักไปกันเถอะค่ะ
ไปไหน
ก็บ้านคุณทิวารีไงล่ะ
จะไปทำไมแล้วฮะ
ที่นั่นกำลังไหว้พระกันนะคะที่บ้านของคุณทิวารีนะคุณศาสนารู้จักใช่ไหมคะ เขามาบอกฉันนะคะ
รู้จักนะแต่จะไปทำไมแล้วเราไม่เห็นจะเกี่ยวกับเขาเลย
อะไรนะ คุณนี่ดีเลยนะห้ามฉันไม่ไปไหว้พระเนี่ยนะบาปมากเลยรู้ไหม
คุณอยากจะขอพรพระแม่ใช่ไหมงั้นเราไปวัดกันดีกว่าโอเคนะพอใจหรือยัง
งั้นเหรอ
ใช่
ไปที่วัดพระแม่กันจริงเหรอคะ
ใช่แล้วจริงสิ
โอเคไปเก็บกระเป๋าเลย
ตอนนี้เลยเหรอ
แน่นอนตอนนี้สิเพราะฉันอยากจะขอพรพระแม่ตอนนี้เลย
ทำไมดื้อแบบนี้เนี่ยจะรีบร้อนไปทำไม
เร็วเข้าวิบูไปกันเถอะ อย่าขี้เกียจเลยนะเราจะไปขอพรพระแม่กันเร็วเข้าไปแต่งตัวได้แล้วเร็ว เร็วสิ
ถึงเวลา เทพธิดาก็โทรมาพอดี ว่าแล้วว่าเธอจะโทรมาแน่
ว่าไงนะ ไอ้ลูกบ้าของฉันเดินรอบบ้านใส่ชุดนอนผู้หญิงเนี่ยนะที่บ้านลืมซักกางเกงหรือไง
ไม่ค่ะไม่ใช่แบบนั้นคือเขากำลังขายชุดนอนอยู่นะคะคุณแม่เขาก็เลยต้องตรวจคุณภาพสักหน่อย
ไหนขอสายมาหน่อยสิไอ้ลูกโง่อยู่ไหนเรียกมาให้แม่ที
ได้ค่ะได้ค่ะ ที่รัก ที่รักคะ คุณแม่คุณโทรมาน่ะ เรื่องธุรกิจนะ
คุณบอกคุณแม่เรื่องชุดนอนใช่ไหม่
ใช
ว่าแล้วเฉียว ครับแม่
อะไรกันว่ามาไอ้เบือกได้ข่าวว่าจะแต่งหญิงหรือไง
คือแม่ผมแค่คิดว่าอยากจะลองขายชุดนอนดูบ้างนะครับแค่นั้นเอง
จะทำธุรกิจก็ไม่เป็นไรนะแต่ถามหน่อยว่าจะแต่งหญิงทำไมกันแต้มจุดแดงที่หน้าผากเดินรอบหมู่บ้านด้วยไหมบอกมาสิ
เป็นชุดเลย
นี่ฟังนะถอดชุดนอนออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแม่ไปตีก้นถึงบ้านแน่ๆ
ได้ครับแม่โอเค
อืม
เธอนี่ไม่มีสมองเลยไม่รู้แล้วว่าบอกแม่แล้วนี่จะต้องเกิดเรื่องแน่
คุณทิวรีคะ
โอ้ยหายนะแล้ว
อ๋อ
เห็นกันหมด
โอ้ นี่มันอะไรกัน
ว่ายังไงคะหลวงพ่อ
เขากินไปพูดไปอ่ะ
อืม
เธอลืมมารยาทแล้วเหรอมีแขกมาบ้านก็ต้องเอาชามมาเสิร์ฟสิเร็วไปเลยไปเอามาเสิร์ฟหน่อย
อ๋ อลืมเลยเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้นะ
โอเครอนะ
โอเคค่ะ
ช่างมันเถอะค่ะ ตอนนี้บอกมาว่าคุณใส่มันหรือยังคะ
ผมใส่มันแล้วตามที่คุณต้องการเลย
ตามต้องการเหรอ
ใช่คุณอยากให้ผมใส่ชุดนอนที่คุณส่งมาใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยใส่ตามต้องการ
ฉันเหรอคะฉันไม่ได้ให้ชุดนอนกับคุณนี่นา
จะอ้าว
อะไรนะ วิบู คุณส่งเนคไทให้คุณทิวรีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ผมซื้อไทยให้เขาใช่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 เลยใช่ใช่ใช่แล้วซื้อไทยให้เขาใช่เลยใช่เลย
นี่นายจะพูดตะกุกตะกักทำไมพูดดีๆสิ
โอเคผมซื้อไทยให้เขาเองที่รักใช่
นี่วิบูแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นชุดนอนได้ล่ะ
น่าจะเป็นปาฏิหาริย์มั้งพระไม่ให้พรแน่ๆเลยหลวงพ่อเรียกมันว่ายังไงเนอะ
ปาฏิหาริย์
ใช่ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นะ
ใช่มันก็เป็นไปได้นะ
มันไม่เกี่ยวกับปาฏิหาริย์พระแม่หรอกนะปาฏิหาริย์ไร้สาระ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะนายใช่ไหม
ใช่ มันก็อาจจะเป็นไปได้
อย่ามองไปทางนั้นนะคะแล้วเนคไทกลายเป็นชุดนอนได้ยังไงกัน
ผม ไม่รู้ผมจะรู้ได้ยังไงกัน
วิบูตอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณวิบูครับ
ครับ
ผมไปที่บ้านคุณมาคนใช้บอกว่าคุณอยู่ที่นี่นะครับผมมาจากร้านมัสคาลีนะครับเพราะเราส่งของคุณไปให้คนอื่นสลับลูกค้าคนอื่นนะครับจำได้หรือเปล่า คุณพูดถึงสินค้าที่นี่ใช่ไหมใช่แล้วครับ
คุณทิวารีเห็นไหมคะว่าแล้วว่าต้องมีการเข้าใจกันผิดนะ วิบู <laughs> เอามาให้ฉันค่ะ คุณทิวารีคะเอานี่ไปนะคะเป็นของของคุณค่ะ
โอ้ตายแล้วพวกเขาซื้อของขวัญให้คุณนะเปิดเลยเปิดเลยว่าได้อะไรอะ
เปิด
ไม่จะรีบเปิดทำไมเล่า ของขวัญเนี่ยต้องเปิดทีหลังใช่ไหมเล่าฮะคุณทิวารีเปิดของขวัญคนเดียวจะเซอร์ไพรส์กว่านะ ผมว่ามันต้องเซอร์ไพรส์
ไม่วิบูคุณรสนิยมดีมากเลยนะคะ
ผมรู้
เขารสนิยมดีมากเลยค่ะเปิดเลยนะคะของขวัญนี้ต้องสวยมากแน่นอน
ได้ มันหนักๆนะครับเนี่ย
มันน่าจะเปียกแน่ๆเลย
ฮะ
เอ๋ ไหนเปิดดูสิ จะเอ๋ย ในไทยบ้านป้าแกสิเนี่ย วิบู
โอ้โห
เน็กไทเขาแกเป็นอย่างนี้เหรอ
มันโดนสลับอีกแล้วแน่เลย
เสริมหล่อซะหน่อยหอมเฟี้ยว อ๋อ ฉันนี่มัน กลิ่น โอ้โหชนกึก อันกุรี อันกุรี อันกุรี
เกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะฉันกำลังหักผักอยู่เลยนะ
โอ้คือ
มีอะไรเหรอ
คุณนี่ใช้สมองหน่อยสิโธ่ เธอบางทีก็สับสนเอายาฆ่าแมลงไปวางแทนน้ำหอมนั่นเนี่ยถ้าฉันไปอะไรไปล่ะ
โอ้ขอโทษนะก็คือลัดดูจะต้องรีบไปโรงเรียนน่ะฉันก็เลยลืมไปขอโทษนะ
บางทีเธอก็ตามลัดดูแล้วก็ลืมเอาน้ำซักผ้ามาฉันแทนนมอ่ะ
ว่าอะไรของคุณน่ะ
ไปเอาเสื้อมาไป
ไปเอาให้ก็ได้อย่าโกรธสิ
โอ้จุ๊บเดียว <laughs> อันกุรี
ค่ะ
ใส่สารีเนี่ยคุณเนี่ยสวยจังเลย
โอ้พระเจ้าคุณนั่นแหละ เหมือนแมลงสาบ
อะไรนะ
แมลงสาบของฉันน่ะ
ฮะหล่อแบบแมลงสาบเหรอ ชมเราได้แนวดีนะเนี่ย <laughs> หล่อเหมือนแมลงสาบ <laughs> สงสัยจะเพราะหนวดอะ <laughs> มีหนวดเหมือนกัน
โอ้ โห
จะเฮ้ย
ยังไม่ไปอีกเหรอ
คิดอะไรอยู่คิดว่าฉันจะไปไหน
ใช่ ไม่หมายถึงว่าคุณไม่ออกไปไหนเลยเหรอเนี่ย
อ๋อโทษทีแต่ว่านี่มันร้านของฉัน
บางทีออกไปสูดอากาศหน่อยก็ดีนะ
ว่ายังไงนะ มีอะไร
ผมบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ที่ร้านขายผ้าของคุณตลอดเลยใช่ไหมฮะ
จะมาสนใจร้านฉันทำไมเล่ามีอะไร
ผมไม่ได้สนใจ
แล้วอะไร
ผมมาเอานั่นน่ะ
นี่
โทษทีนะ ผมไม่ใช่ขอทาน ผมแค่มายืมน้ำตาเฉยๆผมจะทำชาให้อนิตานะ
น้ำตาลหมดแล้ว โอ้จริงๆก็ยังเหลืออยู่บ้างนะ อันโกเร่ อันโกเร่
นี่ที่รักมีอะไรเหรอ
นี่ไม่ให้มองนี่โอ้โหเข้าไปเลยเหรอ
อ๋อคุณบาบูตี
นี่อะไรกันเนี่ย อันโกเร่ไปเอาน้ำตาให้เขาหน่อยไป
อ๋อได้ค่ะจะเอาให้นะคุณวิบูกินอะไรไหมคะ
คุณเพื่อนบ้านผมอยากจะกินอาหารฝีมือคุณ
โอ้อาหารหมดแล้วข้าวก็หมดแล้วเรากินหมดแล้ว
อ๋อ
ยืนทำไมเราไปน้ำตามาที่รีบไป
ได้เลยจะเอามาให้นะ
วิบูติ
ว่าไง
อย่าไปไหนนะจะบอกให้
หมายความว่าไง
ไม่มีงานการทำหรือยังไงในแกนะ
อ๋อผมทำงานที่บ้านเนอะ
อ๋อ แสดงว่ามีคนซักผ้าให้คุณเพื่อนบ้านใช่ไหม
ว่าไงนะ ฉันเป็นพนักงานระดับสูงของบริษัทประกันเนอะฉันทำงานที่บ้านแล้วก็เมียฉันก็มีรายได้จากฉันเรียนการสอนการแต่งตัวของเธอฉันไม่จำเป็นต้องทำงานด้วยซ้ำเราก็มีเงินใช้แล้วมีเงินเกินพอที่จะอยู่ได้แบบสบายเลยสบายมากอยู่แล้วทำงานอยู่บ้านเนอะ
คุณบาบูตีคะ
ขี้โม้
นี่คือน้ำตาลนะคะฉันเอาขนมมาให้คุณด้วยล่ะ
จะเอ้ย
คุณเพื่อนบ้าน ขอบคุณนะเอา
เมียหาเงินเข้าบ้านแต่ผัวทำตัวน่ารำคาญ
ได้ยินนะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
เมียแต่งกลอนร้องเพลงก็เพราะ แต่สามีทำตัวเสลอเป็นบ้า
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เปล่าเหมือนกัน
<laughs>
ขนมเผ็ดมากเลยแต่ฉันชอบมากเฮ้ย
วิบู คุณหายไปไหนมานะ
นี่ เนี่ย
ในมือถืออะไรอยู่
น้ำตาลเนอะไปบ้านทิวรีไปยืมน้ำตาลมาเฉยๆน้ำตาล
อะไรนะ บ้านเราน่ะมีน้ำตาลเยอะแยะเลยนะไปยืมน้ำตาลบ้านคนอื่นทำไมกัน
ก็ที่รักนี่ฟังนะเมื่อคืนผมตื่นมาผมอยากดื่มชาแต่หาน้ำตาลไม่เจอก็เลยคิดว่ามันหมดแล้วผมเลยไปยืมน้ำตาลจากบ้านคุณทิวรีมา
โอ้ดีจริงๆเลยคุณเป็นคนชงชากินทุกวันแต่กลับไม่รู้ว่าน้ำตาลอยู่ในครัวอย่างนั้นน่ะเหรอคะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
ก็ที่รักผมคิดว่ามันคือเกลือนี่
ดีจริงๆเลยนะ แล้วเจอผงชาไหมล่ะคะ
เจอสิผมเจอผงชา
ดีนะที่ไม่คิดว่าเครื่องเทศของเราเนี่ยคือผงชา
ที่รักผมไม่ได้ตาบอดสีซะหน่อย ขอพูดอะไรหน่อยนะ สีเหลืองเนี่ยเข้ากับคุณมากเลย มันคือสีของคุณเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ วิบูแล้วเรื่องประกันของคุณล่ะคะว่ายังไง
แล้วผมจะทำยังไงได้แล้วผมโทรหาลูกค้าทั้งเช้าเลยเนอะแต่ไม่มีใครซื้อประกันเราเลยเดี๋ยวนี้ตลาดแย่มาก
วิบูไม่มีใครซื้อหรอกถ้าแค่โทรศัพท์นะออกไปข้างนอกไปขายของได้แล้วนะ
แน่นอนแน่นอนผมไปแน่เลยได้เลยที่รักไม่ต้องห่วง
จริงๆนะบอกแล้วว่าครั้งนี้ถ้าคุณขายประกันไม่ได้ฉันจะ ไม่คุยกับคุณแล้วด้วย
นี่ที่รักอย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้นกับผมเลยผมเศร้าเนอะ
อย่ามาอ้อนเลยนะไปขายประกันได้แล้ว
ที่รักผมรักคุณนะ
ไม่ต้องมาอ้อนเลย
เมียสมัยนี้ได้พูดออกมาเมื่อไหร่ก็ภาพออกมาไม่หยุดเลย ไปดูก่อนดีกว่าว่าทิวรีออกมาหรือยัง
แวบ
โอ้โห
ใจตรงกันอีก โอเคนะ โอเค จ้าเอ๋
โอเคมากเลยคุณทิวรีสบายดีไหม
นี่บ้าเอ้ย
ทิวรีอยู่บ้านตั้งแต่เช้าไม่ยอมไปไหนเลย เราต้องทำอะไรหน่อยแล้ว เราจะต้อง ทำอะไร สักอย่างแล้วเหรอ โอ้โห